คณิตศาสตร์ O-NET ม หก นะครับ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เป็นข้อที่ ห้า ข้อนี้เป็นเรื่องเซตนะครับ เซตสามวง เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันยากง่ายแค่ไหน แต่ว่าข้อนี้ครูก๊อบไม่ทวนสูตรนะ เพราะครูก๊อบไม่ได้ใช้นะฮะ ดูโจทย์ครับ ในการแข่งขันกีฬาสามประเภทของโรงเรียนบ้านโกงกางนะครับ มีนักเรียนอยู่ สามสิบเจ็ด คน ที่ได้เหรียญรางวัลจากการวิ่ง มีนักกีฬานะครับ นักกีฬา สิบสาม คนได้เหรียญรางวัลจากกีฬาว่ายน้ำ มีนักเรียน สิบเก้า คนได้เหรียญรางวัลจากกีฬาปั่นจักรยานนะฮะ เสร็จแล้วถามว่าถ้ามีนักเรียนที่ได้รับเหรียญรางวัลทั้งหมดนะฮะ สี่สิบหก คน สี่สิบหก คนเนี่ย แล้วบอกว่ามีเพียง สาม คนนะครับ ที่ได้เหรียญรางวัลจากทุกประเภท เออ มีนักเรียนกี่คนที่ได้เหรียญรางวัลจาก สอง ประเภทเท่านั้น เห็นไหมฮะ สอง ประเภทนะ คือเขาไม่ได้สนใจว่าทั้งวงหรือ สาม ประเภทหรืออะไร เขาสนใจแค่ สอง ประเภท ตรงนี้น้องๆต้องระวังว่าเดี๋ยวมันจะไปซ้อนทับ สาม ประเภทหรือเปล่านะอ่ะ เริ่มต้นครูก๊อบก็กำหนดว่าการวิ่งเนี่ยให้เป็นเซต A นะฮะ แล้วก็ว่ายน้ำเนี่ยเป็นเซต B ปั่นจักรยานเนี่ยเป็นเซต C นะครับ สามวงนะ แล้วทีนี้เรามาใส่ข้อมูลกัน จากที่เขาให้มา สี่สิบหก คนเนี่ย สี่สิบหก คนนี่แปลว่ายูเนียนนะฮะ ทุกคนรวมกันนะ ทุกประเภทรวมกัน สี่สิบหก คน ครูก๊อบก็วาดวงขึ้นมานะ สามวง โอเคไหม วงที่หนึ่งนะฮะ วงที่หนึ่งคือมุมซ้ายบนเนี่ยให้เป็นวิ่ง ใจเย็นๆนะครับ น้องๆที่เข้ามาดูใจเย็นๆนะ แล้วก็วงที่สองคือ B เนี่ยเป็นว่ายน้ำนะครับ แล้วก็วงที่สามเนี่ยก็คือ C เนี่ยเป็นจักรยาน โอเคครับ อ่ะ มีสามวงนะฮะ ตอนนี้ข้อมูลที่เขาให้มาอย่างหนึ่งแล้วเราใส่ได้เลยก็คือมีอยู่สามคนนะ ตรงนี้นะ มีสามคนที่ได้เหรียญรางวัลจากทุกประเภท ก็คือ เอ่อตรงกลางนะ ตรงเนี้ยสามนะ เรารู้ว่าตรงนี้เป็นสาม เพราะว่าในแต่ละวงคือตัวแทนของการได้เหรียญนะฮะ ทีนี้สิ่งที่โจทย์ต้องการถามอยู่ตรงไหนครับ นักเรียนที่ได้กีฬาได้เหรียญกีฬาสองประเภทก็คือตรงนี้ ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้นะฮะ สามชิ้นเนี้ยรวมกันถามว่าได้เท่าไหร่นะครับ หลักคิดนะฮะน้องๆ เวลาเราจะหาคำตอบแบบเนี้ย สังเกตว่ามันเป็นคำตอบแบบกลุ่ม คำตอบแบบสามชิ้นรวมกันเห็นไหม เขาไม่ได้ถามชิ้นใดชิ้นหนึ่ง เพราะฉะนั้นอย่าไปติดกับดักว่าต้องหาให้ได้เป็นชิ้นๆนะครับ เราสามารถหาทีเดียวสามชิ้นก็ได้ถ้าเรารู้ โอเคไหมฮะ สมมติตรงนี้ครูก๊อบให้เป็นตัว x ไปก่อน ตัวนี้ให้เป็นตัว y แล้วก็ตรงนี้ให้เป็นตัว z ดังนั้นสิ่งที่เราต้องการหาจริงๆเนี่ยคือ x บวก y บวก z ใช่ไหมครับ สิ่งที่เราต้องการหาคือ x บวก y บวก z ไม่จำเป็นต้องไปหา x ตัวหนึ่ง y ตัวหนึ่ง z ตัวหนึ่งไม่จำเป็นนะครับ หาแบบรวมๆกันก็ได้ แต่นี้ส่วนอื่นๆครูก๊อบก็ไม่รู้ว่าครูก๊อบก็เลยใส่ตัวแปรไว้ก่อนว่าเป็น a b c จริงๆแล้วเนี่ย ปกติครูก๊อบจะพยายามใช้ตัวแปรไม่เยอะ นะฮะ อย่างข้อนี้ใช้ตัวแปรเยอะ แต่เนื่องจากว่า พอลองทำดูแล้วเนี่ย <coughs> มันมีทางออกที่ดีก็เลยใช้แบบนี้แทน โอเคนะอ่ะก่อนอื่นเดี๋ยวเรามาดูนะฮะ จากสิ่งที่โจทย์บอกก็คือได้เหรียญรางวัลทั้งหมดเนี่ยมี สี่สิบหก คน สี่สิบหก คนนี่คือหมดนี้เลยถูกไหมหมดเนี่ย สี่สิบหก คนนะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราเขียนสมการทิ้งไว้ก่อนว่า ถ้าเราอ่ะเอา a บวก b บวก c แล้วก็บวกกับ x บวก y บวก z แล้วบวกด้วย สาม ทั้งหมดนี้จะต้องเท่ากับ สี่สิบหก ถูกไหม นะฮะ เราจะต้องเก็บไว้ก่อนนะครับ อันนี้ต้องเขียนให้เป็นนะ มันคือยูเนียน ต่อมา โจทย์เขาบอกว่าอะไรรู้ไหม เขาบอกว่า A นะฮะ มี สามสิบเจ็ด คน น้องๆดูนะ A คือตรงไหนบ้างครับ A เนี่ยมันคือ A ตัวเล็กนะครับ บวก x บวก z แล้วก็บวก สาม แสดงว่าก้อนนี้ต้องเท่ากับ สามสิบเจ็ด ทันไหมครับ เพราะว่าเขาบอกว่าวง A นี่คือวง A ทั้งวงนะฮะ เท่ากับ สามสิบเจ็ด นะครูก๊อบก็เก็บไว้นะครับ สมการ สอง เราก็ทำอย่างนี้กับสิ่งที่เขาให้มาคือวง B วง B เนี่ยมี สิบสาม คนใช่ไหมน้องๆก็มาดูวง B นะ วง B ก็คือ B บวก x บวก y แล้วก็บวก สาม ใช่ไหม ตรงนี้จะต้องเท่ากับ สิบสาม ก็ติดไว้อีกนะฮะ สุดท้ายวง C นะ C ก็คืออะไรนะ C ตัวเล็กบวกกับ y นะฮะ C ตัวเล็กบวกกับ y อ่าแล้วก็บวก z แล้วก็ต้องบวก สาม ตรงกลางด้วยนะ อย่าลืม นะครับ c ตัวเล็กเท่าไหร่เอ่ย สิบเก้า อ่าวง c นะ วง c สิบเก้า เก็บไว้เป็นสมการที่ สี่ นะครับ ข้อมูลเรามีอยู่ประมาณนี้ครูก๊อบใช้ครบแล้ว ใช้หมดทุกตัวเลย ทีนี้เราจะหา x บวก y บวก z น้องๆดูนะครับ ถ้าครูก๊อบเนี่ยจับสมการที่ สอง บวก สาม แล้วก็บวก สี่ นะ ค่อยๆเขียนอย่างเป็นระเบียบนะฮะ สมการที่ สอง สาม สี่ มันคืออันนี้นะ แถวบนไม่เกี่ยว แถวบนเป็นสมการหนึ่ง นะครับ จะเห็นว่าทางซ้ายนี่บวกกันเนี่ย มันจะมี a บวก b บวก c ใช่ไหม อ่า ตอนนี้ x x y y z z เนี่ยมันมี สอง ชุด ครูก๊อบก็เขียนตรงนี้ก่อนว่า x y z หนึ่ง ชุดนะ แล้วก็หยิบเอาเลขสามมาสักตัวหนึ่ง เลขสามมันมีเยอะนะครับ แสดงว่าตอนนี้มันจะเหลือ x y z แล้วก็สาม สองตัวนะครูก๊อบก็เลยบวกอีกนะ บวก x บวก y บวก z นะฮะ แล้วก็สาม สองตัวก็คือหก ทันไหม อ่า ก็อันนี้คือสมการสอง สาม สี่เนี่ยก็คือหมดเนี่ยบวกกัน นะครับ หมดเนี่ยบวกกันจะได้แถวล่างที่ครูก๊อบเขียนลองไล่ตำแหน่งดูนะครับ ส่วนตัวเลขทางขวาเนี่ยนะฮะ น้องๆก็บวกกัน บวกเลขทางขวาให้หมดเลยได้เท่าไหร่ สามสิบเจ็ดบวกสามเป็นสี่สิบ บวกอีกสิบเป็นห้าสิบ ห้าสิบบวกสิบก็เป็นหกสิบกับอีกเก้าเลยได้หกสิบเก้า นะฮะ นี่คือสมการสอง สาม สี่บวกกัน โอเคนะ อ่ะ มาถึงไฮไลท์นะครับ ไฮไลท์น้องๆดูนะฮะ ไอ้เจ้าก้อนนี้นะ ตั้งแต่ a บวก b บวก c เนี่ยนะครับ แล้วก็บวก x บวก y บวก z บวกสามเนี่ย ก้อนเนี้ย มันคือสมการหนึ่งใช่ไหม มันเหมือนสมการหนึ่ง เห็นไหมเอ่ย นะครับ ครูก๊อบตั้งใจเขียนให้ตรงกันเป๊ะเลย นะ มันคือสมการหนึ่ง ฉะนั้นทั้งก้อนนี้สามารถแทนด้วยอะไรฮะ สี่สิบหก เห็นไหม แล้วเราก็จะเหลือแค่ x บวก y บวก z บวกหก เท่ากับหกสิบเก้า นะครับ น้องก็แค่คิดเลขใช่ไหม เก็บ เก็บเอา x บวก y บวก z ไว้ นะครับ แล้วก็ ย้าย สี่สิบหก บวกหก เนี่ย ย้ายไปลบกับ หกสิบเก้า น้องๆก็ทด หกสิบเก้า ลบ ห้าสิบสอง ถูกปะ ก็เหลือ สิบเจ็ด เพราะฉะนั้น x บวก y บวก z เนี่ยคือ สิบเจ็ด ก็ตอบ เพราะว่าสิ่งที่เราต้องการหาจริงๆ คือ x บวก y บวก z ใช่ไหม อ่า เห็นไหม เราไม่ต้องรู้ x ไม่ต้องรู้ y ไม่ต้องรู้ z นะครับ เราก็สามารถที่จะหาผลรวมที่เขาถามได้ก็คือตรงนี้นะครับ มี สิบเจ็ด คน คำตอบคือ ช้อยที่สาม นะ เข้าใจไหม สิ่งที่ครูก๊อบอยากให้น้องๆเข้าใจเนี่ย ไม่ใช่เรื่องเซต <laughs> ไม่ใช่เรื่องเซต เราใช้เรื่องเซต เราใช้คณิตศาสตร์เป็นเครื่องมือฝึกความคิด น้องดูนะ เวลาเราไปเจอปัญหาในชีวิตจริงอะนะครับ ปัญหาในชีวิตจริงเรามี มีปัญหาหลายข้อหลายอย่างใช่ไหม แต่รู้ไหมว่าบางครั้งอะเราไม่ได้อยากจะรู้ว่าแต่ละปัญหามีคำตอบว่าอะไร แต่เราอยากรู้ solution ทั้งหมดเลย เข้าใจป่าวว่าอะไรที่มันเป็นตัวตอบโจทย์ของปัญหาทีเดียวทั้งก้อน งั้นเราไม่จำเป็นต้องไปโฟกัสรายละเอียดเล็กๆเป็นตัวๆนะ นะฮะ แต่เราสามารถที่จะแก้ปัญหาทีเดียวได้ทั้งก้อน อ่ะครูก๊อบยกตัวอย่างให้เป็นรูปธรรมอีกนิดหนึ่งนะ สำหรับ อ่า สมมุติว่าเราอ่ะกำลังเป็นหนี้นะครับ ทุกคนมีหนี้อยู่แล้ว อันนี้เป็นเรื่องปกติ เราเป็นหนี้หลายๆอย่างเลย เราเป็นหนี้ อ่า บัตรนู่นบัตรนี่อะไรไม่รู้เต็มไปหมด ผ่อนนู่นผ่อนนี่เต็มไปหมด ปรากฏว่าเรากำลังเครียดเรื่องหนี้ เราก็เลยไปโฟกัสหนี้ทีละตัวว่าไอ้เจ้าหนี้ตัวนี้มันคือเจ้าหนี้คนไหน อันนี้ดอกเบี้ยเท่าไหร่ เนี่ยคือการโฟกัสไปที่ x ตัวเดียว แล้วก็ที่ y ตัวเดียว แล้วก็ที่ z ตัวเดียว แต่ถ้าเรามองว่าภาพรวมเนี่ยคือเราเป็นหนี้เท่าไหร่ มันก็เหมือนกับเรามองว่า x y z รวมกันแล้วเท่าไหร่นึกออกปะแล้วเราสามารถที่จะหาเงินมาแก้หนี้ตรงนี้เลยทีเดียวได้ไหม เห็นไหมฮะ ที่เดี๋ยวนี้เขานิยมใช้กันก็คือการรวบหนี้เป็นก้อนเดียวนะฮะ แล้วมันจะแก้รายละเอียดจุกจิกได้แล้วได้คำตอบใหญ่ไปเลย เข้าใจไหม คือบางครั้งเนี่ยที่ที่ครูก๊อบอธิบายอย่างนี้ไม่ใช่อะไร เพราะว่าข้อสอบคณิตศาสตร์หรือวิชาที่เราเรียนเนี่ยนะครับ มันไม่ได้ให้ skill โดยตรงกับเรา แต่เราจะได้ skill ข้างเคียงโดยไม่รู้ตัว เพราะฉะนั้นเวลาเรียนเนี่ยนะฮะ อย่าตีกรอบตัวเองว่าเรียนสิ่งนี้แล้วเอาไปใช้อะไรนะ อย่าตีกรอบตัวเอง นั่นเป็นคำถามที่เราทำร้ายตัวเองมากที่สุดนะครับ แต่เราควรจะถามว่าเราเรียนสิ่งนี้เราได้อะไรจากมัน เข้าใจนะครับ อยากให้น้องๆทุกคนเรียนอย่างมีสตินะครับ อย่าหวังแต่คะแนน อย่าหวังแค่ผลลัพธ์มันสวยนะฮะ ให้เรียนรู้วิธีการและเอาไปใช้ด้วย ขอบคุณทุกคนที่ติดตามชมนะครับ และเจอกันคลิปหน้า คลิปนี้จบแล้ว สวัสดีครับ